พี่วัวน้อยจับจับไปเรียกพี่วัวเรียกไหม จับไหมกลัวเหรอมา จับพี่วัวดิลองไหมลองจับไหมวัวเอาไหม จับวัวไหมเอาไหม
ไหนปังปอน
ปอนครับ
เฮ้ย
จับจับตัวนี้อย่าไปข้างหลังมันลูกเดี๋ยวมันดีด วัวมันดีดนะนี่ต้องจับตัวนี้นี่จับไหม
ไหนปังปอน
ไปไหนจะไปจับตัวนู้นเหรออ่าเรียงมาฝั่งนี้
พี่วัว
จับได้นะจับไหมจับไหมเห็นไหมคุณแม่จับไหม นี่บอลจับไหม
ปังกล้าจับไหม
กล้าจับวัวไหม ไม่กล้า
ไม่เอาเหรอ วัวน่ารักนะ
กล้าจับไหมจับมันไหมคุณแม่อุ้มจับไหม แม่อุ้มไหมเอาไหม แม่อุ้มจะจับตัวไหนอีกแหละอันนี้จับตัวนี้นี่นี่มันเอียงมาให้จับ นี่จับมันไหมลูกจับตัวนู้นเหรอ จับตัวไหน พี่วัว พี่วัวกินข้าวยังกินข้าวยังจับมันจับได้หรือจับได้ดิคะ
ไหนปังปังปอนจับพี่วัวสิครับ
จับพี่วัวดิลูก
ไม่กล้าเหรอ
ว้าย
ปังปอนกลัวพี่วัวเหรอ
กลัวไหมว้ายว้าย
นั่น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 
ว้ายพี่วัวลุกแล้วว้ายว้ายมาหาคุณแม่เร็ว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  พี่วัวลุกแล้วว้าย ถูกไหม จับไหมจับไหมลองจับ มามามาเรียกพี่วัวมาดิ มาหาพี่ปอนหน่อยครับเอาไปตัวนู้น ไปตัวไหนล่ะตัวตัวนู้นดูไหมจับไหม ไม่จับวัวเหรอกลัวพี่วัวเหรอไป ไปยัง ไปแล้วนะป้า
พี่วัวสองตัวมานอนใต้ร่มไม้ หลบร้อนครับ ปังปอนไม่กล้าใกล้เลยครับกลัวตัวใหญ่มาก ดู นอนสบายเลยครับ